เขาบอกว่าเทศบาลแห่งหนึ่งเนี่ย ออกแบบสะพานข้ามแม่น้ำ คนเนี้ยขอโทษนะ คนเนี้ยจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำ ออกแบบสะพานข้ามแม่น้ำให้มีราวเหล็ก ก็คือไอ้สะพานข้ามแม่น้ำคนเนี้ยที่พี่ไฮไลท์เนี่ย มันคือราวเหล็ก คนนี้นะ มันเป็นราวเหล็กโค้งเป็นรูปพาราโบลา เชื่อม ระหว่างเสาสะพานสองต้นก็มีเสาของสะพานสองอันแล้วมีราวเหล็ก โค้งเป็นพาราเชื่อมกัน ทีนี้เสาอะมันสูง12สูง12แล้วเสาทั้งสองต้นอะห่างกัน200เมตรแล้วเขาก็ให้นู่นนั่นนี่มา เขาก็ถามว่าระยะห่างที่น้อยสุดคนนี้คือราวเหล็กนะ ราวเหล็ก กับพื้นคนนี้คือพื้นของสะพานเขาต้องการรู้ระยะห่างที่น้อยสุดว่าห่างกันกี่เมตร ซึ่ง พี่ให้ทิกนะ แนวเนี้ย จะเรียกว่าพี่โชคดีก็ได้ข้อนี้ในห้องสอบพี่ทำได้ไม่ใช่ว่าเก่งหรืออะไรนะแต่พี่เคยทำแนวเนี้ยในพื้นฐานวิศวะปีเก่าๆถ้าจำไม่ผิดน่าจะปี36มันจะเป็นแบบ เหมือนสร้างอุโมงค์ให้รถผ่าน แล้วมันแนวเนี้ยอุโมงค์พาราแล้วมันใช้ทริคเดียวกันแต่ว่าน้องฝึกแนวนี้ได้จากหนังสือแบบเรียนสสวทแต่ว่าทริคอยู่ตรงนี้ ทริคอยู่ตรงนี้ คือถ้าน้องเจอแนวโจทย์ปัญหาในเรื่องภาคตัดกรวยเนี่ย น้องจะต้องขั้นตอนแรกนะ น้องจะต้อง ปักพี่ใช้คำว่าปักแล้วกัน ปักแกน x แกน y น้องจะต้องปักแกน x แกน y ซึ่ง อาจจะปัก ด้านตรงนี้ก็ได้คนนี้แกน y แกน x ตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเอาตามที่ในห้องสอบพี่ปักกลางๆ พี่ปักตรงกลาง เนี่ยพี่ปักไว้ตรงกลางเลยปักแกน x แกน y ขั้นตอนแรกถ้าน้องเจอแนวโจทย์ปัญหาภาคตัดกรวยเนี่ยมันจะมีข้อหนึ่งในสสวทที่เป็นดาวเทียมแบบนี้แหละพารานี่แหละ เป็นดาวเทียมนี่แหละปักแกน x แกน y โบ๊ะตรงเนี้ย แกน y คนนี้แกน x เนี่ยปักแกน x คือย้ำอีกนะไม่จำเป็นต้องกึ่งกลางก็ได้แต่ว่าถ้ายึดตามพี่เอาที่พี่ทำในห้องสอบพี่ปักตรงกลาง พอพี่ปักตรงกลางความโชคดีก็คือตรงเนี้ยมันคือจุด O จุดกำเนิดคือ00มันคือจุด00แล้วพอปักกึ่งกลางมันต้องแบ่งอย่างละครึ่งก็ทั้งหมด200ต้องแบ่งอย่างละ100อย่างละ100แน่นอน แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เขา ถามว่าระยะห่างที่น้อยสุดระหว่างราวเหล็ก คนนี้คือราวเหล็ก กับพื้น พี่ว่าพี่เห็นแล้วคนไหนที่มันห่างกันน้อยสุด ก็คนตรงกลางไง คนนี้เลยมันเนี่ย คนเนี้ย ซูมแบบ คนเนี้ย เนี่ยคนเนี้ยที่โจทย์ถามคือมันห่างกันน้อยสุดตรงอื่นไม่ใช่ เขาถามคนนี้นี่แหละที่แม่งห่างกันน้อยสุด พี่ เลยกำหนดระยะตรงเนี้ยเป็นระยะ B boy ว่าเขาหาระยะ B boy นั่นเอง จดคุณน้อง จริงๆตัวแปรอะไรก็ได้ แต่ไม่รู้ว่าพี่ชอบใช้ B ไม่รู้เหมือนกัน หาระยะ B boy จะกำหนดเป็นระยะ K อะไรก็ได้แล้วแต่น้อง ซึ่ง ให้ดีนะ เสร็จแล้วพอน้องปักแกน x แกน y เนี่ยน้องจะต้องไปสร้างสมการพาราแล้วเอามาแก้ ทีเนี้ยคนที่เป็นพาราคือคนเนี้ยเนี่ยคือไอ้ราวเหล็กนี่แหละคนนี้คือราวเหล็กนี่แหละ แล้วพาราโบลาของน้องเนี่ยคนที่สำคัญคือจุดยอดคนนี้คือจุดยอด ซึ่ง ไออันนี้พี่จำนะถ้าเลื่อนขึ้นอะ y พี่เพิ่ม ถ้าเลื่อนลงอะ y พี่ลด ถ้าเลื่อนขวา x พี่เพิ่ม <coughs> สำลักน้ำลาย แต่ถ้าเลื่อนซ้ายอะ x พี่ลด แสดงว่าคนนี้คือจุด00แล้วพี่เลื่อนขึ้นแสดงว่าค่า y ของพี่เพิ่มตอนแรก y เป็น0พอเลื่อนขึ้น y พี่ก็เปลี่ยนเป็น b ไงก็มันห่าง b เพราะฉะนั้นจุดยอดของพี่อ่ะมันจะเป็น 0b ก็มันเลื่อนขึ้นอย่างเดียว y ก็เพิ่มไงเนี่ยคนเนี้ย ถ้าน้องจำไม่ได้น้องจำรูปนี้ไปเลื่อนขึ้น y เพิ่มเลื่อนลง y ลดทางซ้าย x ลดทางขวา x เพิ่ม แบบนี้ ทีนี้ คนนี้คือพาราของพี่ แล้วพาราโบลาเนี่ย ในทางหงายกับคว่ำ สมการเขาจะเหมือนกันก็คือ x ลบ h กำลังสองเท่ากับ cc คูณ y ลบ k ซึ่งถ้าหงาย c จะเป็นบวก แล้วถ้าคว่ำ c จะเป็นลบ ถ้าคว่ำ c จะเป็นลบ ต้นไม้ข้างหลังสวยจังเฮ้ยต้นไม้ปลอมนะต้นไม้ปลอม <laughs> เดี๋ยว ถ้าใครตอบถูกนี่ยกให้ไม่ใช่นะ เสร็จแล้วเนี่ย คนนี้มันเป็นพาราหงาย พี่ก็เลยได้สมการของพี่มาแล้วว่า x ลบ h กำลังสอง เท่ากับ cc คูณ y ลบ k แล้วคนที่พี่ลงได้คือจุดยอด คนนี้คือ hk ถูกต้องไหม คนนี้คือ hk แสดงว่า h เป็น0 k เป็น b มันก็จะได้ x ลบ0กำลังสองเท่ากับ cc คูณ y ลบ b จะจบแล้วนะ อีก 3-4 บรรทัดจบแล้ว x ลบ0ก็ได้ x กำลังสองเท่ากับ cc คูณกับ y เห็นปะเราจะหา b คุณน้อง เสร็จแล้วเอาแค่นี้ก่อนถ้าน้องทันนะ พิมพ์เลข6ให้หน่อยพิมพ์เลข6ถ้าน้องทันพิมพ์เลข6ให้หน่อย ถ้าทันนะพิมพ์เลข6หน่อย หุยน้องยังดูครบเลย คือพี่อ่ะ ตั้งแต่ตอนเช้าอ่ะพี่คิดมาตั้งนานว่าเฮ้ย ถ้าพี่ติวภาคตัดกรวยเนี่ย จะมีน้องมาเรียนไหมเพราะว่าพี่กลัวว่าไม่ได้แบบไปพูดแบบจะดูถูกอะไรของเรานะไม่ใช่พูดดูถูกเรานะคือพี่อยากให้แบบน้องมาเรียนแล้วได้ประโยชน์เยอะสุดอะ แต่พี่ก็แบบ ก็น่าจะมีคนเก็บนะเพราะว่ามันข้อนี้ไม่ได้ยากมากก็เลยอ่ะเอามาติวก็กลายเป็นว่าเฮ้ย ตอนนี้ดู100 กว่าคนทั้งสองช่องทางคือแม่งปลดล็อกเลยว่าแบบ มันก็มีคนดูไงแสดงว่าถ้าพี่เอาตรีโกณเอาความน่าจะเป็นเอาบทอื่นๆมาติว ก็ต้องมีคนดูแน่นอนพี่การันทงฟันตี ว่าจะต้องมีน้องมาดูแน่นอน โอเค เสร็จแล้ว น้องอ่ะจะต้องหา B ทีเนี้ยในแนวโจทย์ปัญหาเนี่ย มันฟังดีนะฟังดีนะ <coughs> โชว์แผ่นเสื้อแบบ ในแนวโจทย์ปัญหาเนี่ย ไม่ว่าน้องจะหา C หรือน้องจะหา B เนี่ยไม่ว่าน้องจะหา C หรือน้องจะหา B เนี่ย มุกที่เขาใช้อ่ะ เขาจะเอาจุด ที่อยู่บนกราฟมาแทน แล้วจุดที่อยู่บนกราฟที่พี่หมายถึงก็คือจุดที่อยู่บนเส้นโค้งพารามันไอจุดด้านล่างไม่ใช่นะด้านล่างไม่ได้อยู่บนกราฟ คนที่จะเอามาแทนในสมการพาราได้ต้องจุดที่อยู่บนเส้นโค้งคนเนี้ยสีอะไรวะเนี่ยสีไข่เนี่ยสีส้มๆเนี่ย เขาเรียกว่ากราฟ สมมุติว่าถ้าพี่รู้ว่าจุดเนี้ย10 0คนนี้แทนในกราฟพี่ได้เลย แต่ถ้าตรงเนี้ยเป็น50 0ไม่ได้มันไม่ได้อยู่บนกราฟเอามาแทนไม่ได้ เฉพาะจุดที่อยู่บนกราฟเท่านั้น ถึงจะแทนได้ แล้วต้องจุดที่น้องรู้ชัวร์ๆด้วย รู้เรื่องนะต้องเอาจุดที่อยู่บนกราฟเท่านั้นจุดอื่นไม่ได้ไอ้นี้พี่มั่วขึ้นมานะ10 0เนี่ย ไฮไลท์คืนก็ได้แม่งลบหมดเลยเว้ย เสร็จแล้วจุดที่พี่รู้ชัวร์คือ พี่ไม่เอาฝั่งนี้ได้ปะเพราะว่าพี่ปักแกนไปแล้วอะ เนี่ยพี่ปักแกนของพี่แล้วอะ ว่าอะไรวะเนี่ยว่าไอตรงเนี้ย0 0ด้านซ้าย x ลบด้านขวา x พี่ชอบบวกอะพี่ชอบค่าบวก เพราะฉะนั้นจุดที่พี่รู้แน่ๆนะ น้องเห็นคนนี้ปะ นี่เนี่ย ที่มันเหยียบขึ้น6อะ ตรงจุดนี้นะตรงจุดนี้นะ ไอ้ลบใหม่ดีวะ ตรงจุดนี้นะจุดนี้นะสีชมพูดีกว่า ซูมแป๊บไอ้นี่น้องเห็นจุดนี้ปะ จุดนี้ใช้ได้ แล้วทำไมพี่เลือกจุดนี้ก็มันให้ความสูงมา แล้วพี่จะรู้ความกว้างพี่ใช้การเดิน ใช้การเดินจาก0 0คือ ในเมื่อพี่ปักแกนตรงกลางเขาจะต้องแบ่งฝั่งละ100ถูกป่ะคุณน้อง เขาจะต้องแบ่งฝั่งละ100เมตร แบ่งฝั่งละ100เมตรก็พี่ปักแกนไว้กึ่งกลาง เสร็จแล้วเนี่ยถ้าพี่เดินจากกึ่งกลางเอาถ้าพี่เดินจากกึ่งกลาง ถ้าพี่เดินจากกึ่งกลางมาตรงเนี้ย คือมันกินไปแล้ว50ที่เหลือก็ต้อง50เมตร ถูกต้องปะ ถ้าพี่เดินมาจากกึ่งกลางอ่ะ เหยียบมาด้านขวา x เขาเพิ่มจากรูปนี้ไง x พี่จะเพิ่มแสดงว่าคนเนี้ยจาก0 0น่ะเหยียบมา50ก็ต้องเป็น50 0แล้วมันขึ้นบนอีก6แสดงว่าถ้าเขาเลื่อนขึ้นเนี่ยคุณน้องค้างไปแล้วถ้าเขาเลื่อนขึ้นเนี่ย y จะเพิ่มจากไอ้50 0เนี่ยไอ้50 0เนี่ยเขาจะเพิ่มแค่ y ตอนแรก y เป็น0เพิ่มขึ้นมา6เขาจะเรียกเป็น50กับ6ใช้การเดินเอา เพราะฉะนั้นจุดที่อยู่บนกราฟอ่ะมันจะเป็น50กับ6แล้วจุดเนี้ยแทนในสมการได้แน่นอนเพราะมันอยู่บนกราฟ เพราะมันอยู่บนกราฟ50กับ6เนี่ย เล่นแม่งเลย น้องก็แทน50กับ6เข้าไปจ้า เพราะฉะนั้นน้องจะได้50กำลัง2ก็ 2,500 ใช่ไหม ใช่2,500เท่ากับ 4C ต้องถามแบงค์นะวินเทอร์แบงค์เข้าไปบ่อย 1,500 2,500 ก็คือ ไปเที่ยวสวนสนุกนึกไม่ทัน y เป็น6ก็จะเป็น6ลบ b เก็บไว้ก่อนก็ได้สมการที่1เพราะว่ามันติด2ตัวแปร ต้องหาอีกจุดหนึ่งคนนี้ดีกว่า คนนี้ ตรงเสา ถ้าจากศูนย์กลางเลื่อนมาเนี่ยมันจะเลื่อนมา100เมตรแสดงว่าค่า x เพิ่มจะเป็น100กับ0เสร็จแล้วมันเลื่อนขึ้น12แสดงว่า y เพิ่มจาก0เพิ่มเป็น12ก็เป็นพิกัด100กับ12คนนี้แทนได้แน่ๆเพราะเขาอยู่บนกราฟคุณน้องก็แทน100กับ12เข้าไป แทน100กับ12เข้าไป น้องก็แทน100กับ12เข้าไป เพราะเขาอยู่ถ้าไม่ใช้100กับ12ได้ไหมใช้ฝั่งนี้ก็ได้ แต่ฝั่งนี้ต้องเป็นลบ ถูกไหมจะต้องเป็นลบ100กับ12แต่ไม่ว่าจะลบจะบวกมันไปยกกำลังสองอะ มันก็ได้หมด ถูกไหม มันจะเป็น100ไปกำลังสองอะมันจะได้ 10,000 เท่ากับ 4c คูณกับ y y คือ12แล้วก็ลบ b นั่นเองสมการที่2คุณน้องช่วยพี่หน่อย น้องว่า1กับ2อ่ะ เอามาทำอะไรกันหา b นะ เราหา b นะ แสดงว่าถ้าคุณน้องหา b เนี่ย คุณน้องต้องกำจัดตัวแปร c แสดงว่าเอามาบวกมาลบมาคูณมาหารอะไรก็ได้แต่ว่า c คุณน้องต้องหาย คุณน้องว่าเขาเอามาทำอะไรกัน ถึงค่า c จะหายไป ถึงค่า c จะหายไป ช่วยพี่คนหนึ่งช่วยพี่คนหนึ่ง เอามาทำอะไรกัน เอาอันนี้นะ ถ้าจะให้ค่า c หายเนี่ย พี่ว่าบวกไม่น่าใช่ ลบ พี่ว่าลบก็ไม่หาย ไอ้นะ โอเคอ่ะเอามาหาร เอามาหาร เพราะว่าเวลาน้องเอามาหารเนี่ยเดี๋ยวค่า c จะตัดกันพอน้องนึกถึงคนนี้ดีๆว่าเราจะหา b หารหรือเปล่าใช่ครับ แสดงว่าคนที่เป็น c ต้องกำจัดเขา ต้องกำจัดเขา แสดงว่าพี่เอา2หารด้วย1ผิดไม่เป็นไรนะขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็คือ 10,000 หารเอางี้เขียนสมการพี่เอา2ตั้งเพราะว่ามันเยอะกว่า12ลบ b หารด้วย 2,500 แล้วก็ 4c คูณกับ6ลบ b ซึ่ง 2,500 เนี่ยมันไปตัดมันคูณ4จะได้ 10,000 พอดีเห็นปะ 4c ตัดกัน 4c ตัดกันมันจะได้4เท่ากับ12ลบ b หาร6ลบ b ก็เอา6ลบ b ค่อยมาคูณ เลข4จะได้เป็น24ลบ 4b เท่ากับ12ลบ b แล้ว12อ่ะย้ายมาลบ24จะเหลือ12ลบ 4b ย้ายมาบวก 4b ลบ b เหลือ 3b เพราะฉะนั้น3 4ได้12 b ตอบ4คนเนี้ยคือระยะห่างระหว่างราวเหล็กกับพื้นเนี่ยที่น้อยสุด b ตอบ4ขอโทษนะซูมแป๊บ เนี่ย ตรงเนี้ย ห่างกัน4เมตร โอเคขอบคุณครับ ไปแล้ว สู้ๆนะเว้ยทุกคน สู้ๆก็ รู้ว่าแบบมันเหนื่อยมันหนักมันโหดเนาะ แต่ว่า